เล่าให้ทานให้ฟังกันว่า เธอเคยเห็นเด็กเกิดในดอกบัวไหมล่ะ นี่แต่นิทาน แต่เรานิทานให้ฟัง ฮะ หนังมีใช่ไหม มีเทวดา องค์หนึ่ง ซึ่งมีจิตพอใจ ในสระน้ำและก็ดอกบัวมากเป็นพิเศษ เทวดาองค์เนี้ยจะไม่ค่อยชอบที่จะ ไปอยู่บนสวรรค์ เพราะว่า บนสวรรค์นั้นมันวุ่นวาย มันมีสิ่งที่ซ้ำๆซากๆ คือไม่มีอะไรให้ชวนคิด เทวดาท่านคิดอย่างนั้นอย่างนั้นนะ แล้วบนสวรรค์มีแต่นางฟ้ามองไปมองมาก็มีแต่นางฟ้า มองไปมองมาก็เจอแต่เทวดานางฟ้าเจอวิมาน ตอนนั้นเทวดาองค์นี้ยังไม่มีจิตที่จะ หวังความหลุดพ้นไง งั้นพระพุทธเจ้าจะมาเทศหรือไม่จะไม่มาหรือใครจะเทศยังไงก็ไม่ได้มีกำลังใจอยากจะเข้าฟัง เป็นเรื่องเป็นราว ก็เหมือนกับว่าดินแดนสวรรค์มันก็เป็นที่ท่องเที่ยว เที่ยวไปเที่ยวมาเที่ยวมาเที่ยวไปมันก็ไม่มีอะไรพิเศษขึ้นไปกว่าเดิม ถึงจะมีวิมานมาเกิดขึ้นใหม่ๆก็คล้ายๆกับวิมานที่เคยเกิดขึ้นแล้วอะ สวยต่างกันบ้าง ก็เป็นเรื่องของเขาอะ เขาจะมาจากไหนเป็นเทวดาก็แล้วกับเขาวิมานกับของเขาไปยุ่งเขาทำไมวะนะมันก็เลยไม่เป็นส่วนตัว อยู่เฉยๆมันก็ไม่มีอะไรทำ เทวดาขี้เกียจเหมือนกันนะ งานไม่มี เทวดาดาวดึงส์ไม่มีงานทำ สบาย ถ้าเป็นเทวดาชั้นจาตุงานเยอะ นะฉันต้องดูแลงานเยอะมาก แต่เทวดาชั้นดาวดึงส์มันเมืองหลวงอ่ะมันสบายมีความสุขสบายดี ได้แต่เที่ยวชมสวนดอกไม้ เที่ยวพานางฟ้าจูงมือกันเดินชมนู่นชมนี่ แล้วก็แค่นั้นแหละ ดูมันเดี๋ยวเดียวอ่ะแต่ว่าเวลาผ่านในโลกมนุษย์มันผ่านไปนาน เทวดาองค์นี้ก็เลยเบื่อสวรรค์ และมันยังไม่ถึงเวลาจุติ แต่ขี้เกียจอยู่บนสวรรค์ รู้สึกว่าไม่ถูกอัธยาศัย มันไม่มีอะไรมันชวนให้คิดพิจารณา แต่เวลามาอยู่ในโลกมนุษย์เนี่ย มันมีดอกไม้ที่มีการเกิดการดับมันมีความสวยมีความเสื่อมของความสวยมันมี คือมันยังมีชวนให้จิตมันไม่ว่างจากความคิดอ่ะ อันนี้พอเข้าใจไหมแต่อยู่บนสวรรค์เนี่ยมันคือคิดแล้วก็เท่านั้นแหละคิดอีกก็ได้เท่านั้นอ่ะ มันไม่ก้าวหน้า ก็เลยไม่ถูกกับ นิสัยตัวเองว่ามันไม่ชอบ ก็เรามาอยู่กับโลก ใกล้ๆสระบัวสระน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะ เวลาดูดอกไม้มันก็จะมี ภาพติดตาติดใจมันชุ่มชื่นพอเห็น แมลงมันบินเข้าไปในดอกไม้มันก็ทำให้เราคิดถึง สัจธรรม ของที่มันเป็นของสวยงามเนี่ย มันจะมีคนมาหลงไหลชอบ แต่มันก็ทำลาย มันไม่ได้เก็บรักษา แต่มันทำลายมากกว่า พอมีพวกแมลงเข้ามามันก็กัดกินกลีบดอกบัวให้เป็นรูเป็นแผล อย่างนั้นนะ แล้วก็ใจมันก็เสีย กลีบมันก็ร่วงเร็วกว่ากำหนดเพราะน้ำหนักของตัวแมลงมันมีใช่ไหม อย่างเงี้ยใบไม้ที่มันกำลังเขียวงดงามมันไปเจอพวกตั๊กแตนมันลงกินปั๊บเนี่ยเป็นรูพรุนไปหมด ความสวยงามมันก็หายไป แต่มันไอตัวตั๊กแตนมันคงไม่มาหลงไหลในความงามของดอกไม้หรอกนอกจากแมลงบางประเภท ที่มันมีความต้องการน้ำหวาน กลิ่นหอมของดอกบัวนะมันก็จะมาชื่นชมของมัน เขาก็เปรียบเทียบว่าเขาชมดอกไม้แต่ไม่เคยคิดทำลายดอกไม้ แต่เราสัตว์ทั้งหลายผู้ไม่เห็นความสวยสดงดงามของดอกไม้ก็ทำลายดอกไม้ให้ป่นปี้ เขาคิดว่าคนเราเนี่ยมันมีคนทั้งหยาบและคนทั้งละเอียด ในความเป็นมนุษย์นะ มนุษย์บางคนก็มีความปราณีต แล้วก็จะรักษาสิ่งที่สวยงามเอาไว้เพราะว่ามันทำให้ผู้ที่ได้เห็นเนี่ยมันมีความสุข ถึงความสุขนั้นมันจะไม่ได้คงอยู่ตลอดกาลตลอดสมัยก็จริงแต่ก็ไม่ควรรีบทำลาย ส่วนคนหยาบเนี่ยไม่ได้เห็นคุณค่าของความสวยงาม แต่เห็นแต่ความสนุกเห็นแต่ความคิดอยากจะเห็นเป็นของเล่นแล้วก็ทำลาย ก็ต้องบอกว่ามนุษย์ที่มีจิตใจหยาบ มีมากกว่ามนุษย์ที่มีจิตใจละเอียด เหมือนกับดอกบัวที่อยู่ในกลางสระน้ำบางดอกเท่านั้นแหละถึงจะรอดพ้น จากสัตว์แมลงซึ่งมันก็มีน้อย ส่วนใหญ่ก็โดนพวกแมลงนั้นทำร้าย กีบเกิบก็จะร่วงง่ายพังหมด เขาบอกเขานั่งดูบนนั่งมองบนสระน้ำที่มีดอกบัวยังมีประโยชน์เสียกว่า ที่จะไปนั่งมองเหล่า นางฟ้าทั้งหลายที่อยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เพราะบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ไม่มีใครให้ความสนใจในความสวยความงามเป็นเรื่องเป็นราวจริง เขาอยู่ที่สวยแล้วเขาก็ไม่สนใจความสวย ใช่ไหมล่ะ ตัวของเขาก็สวย วิมานของเขาก็สวยมองไปที่ไหนมันก็สวยกันไปหมดอ่ะ นั้นความแตกต่างในเรื่องความสวยงามมันมีน้อยมากอ่ะถึงจะ สีของวิมานจะแตกต่างกันไปบางหลังก็ทองระยิบระยับ บางหลังก็มีเป็นแก้ว7ประการ3ประการอย่างนั้นบางหลังก็มีเศวตฉัตรมีฉัตร มากบางคนก็มีฉัตรหลายชั้น บางหลังก็ฉัตรเยอะบางหลังก็ไม่มีอะไรเลย เทวดาก็เปลี่ยนแปลงกันไปตามบุญวาสนา ซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นของตรงไปตรงมาไม่ใช่ของแปลก คือมันไม่ใช่เป็นของปรุงแต่ง แต่เป็นของตาย คือยังไงเสียคุณทำมาในกุศลบุญที่เป็นมนุษย์แค่ไหน คุณก็ปรากฏในสิ่งที่คุณได้บนสวรรค์แค่นั้น มันไม่สามารถจะปรุงแต่งด้วยตัวเองได้คือสร้างขึ้นมาได้ ในความเปลี่ยนแปลงมันมีให้เห็นช้า แล้วก็น้อยมาก มันทำให้การเจริญซึ่งปัญญาของคนที่จะพึงได้ในการแสวงหาความพ้นทุกข์หรือสัจธรรมเนี่ยมันหาไม่ได้บนสวรรค์เขาคิดอย่างนั้น มันไม่เหมือนมนุษย์ที่อยู่บนโลกมนุษย์ มันเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เป็นสัจธรรมคำสอนของพระองค์อยู่เสมอแล้วก็รวดเร็ว มันพาให้ใจเนี่ยมันสามารถจะคิดแปรผันจากความคิดที่ชอบมาเป็นกลายเป็นไม่ชอบ ความคิดที่ไม่ชอบกลับกลายมาเป็นความชอบ ได้ คิดโง่กลับมาเป็นผู้คิดที่ฉลาดได้ ไม่เคยคิดออกก็คิดออกได้ แต่บนสวรรค์มันไม่มีสิ่งนี้ให้สามารถคิดได้แบบนี้ ถ้าอยู่สวรรค์แล้วมองลงไปในโลกก็คือมันก็แค่มองมันไม่ได้เข้าใกล้ มันไม่ได้สัมผัสความจริง นั่นคือเหตุผลของเขานะ ว่าเขาไม่อยากที่จะไปอยู่บนสวรรค์หรอก ไม่ชอบ คือไม่ชอบด้วยประการแบบนี้ ไม่ใช่ว่าคนไม่ชอบสวยก็ชอบสวย แต่ในโลกมนุษย์น่ะมันมีของสวยก็จริงแต่มันเป็นความสวยที่เราก็รู้อยู่ว่า มันตั้งอยู่ได้ไม่นาน เดี๋ยวมันก็สลายไป แต่คนหยาบเนี่ย มักจะย่ำยี ทำลาย เขาก็เลยอุปมาเปรียบเทียบว่าหากดอกไม้เนี่ยที่สวยงามคือรูปโฉมนมพรรณของบุรุษหรือสตรีผู้ใดที่ได้อุบัติเกิดมาเป็นมนุษย์ ถ้ารูปโฉมนมพรรณของเขาสวยสดงดงามเป็นที่ต้องตาต้องใจของหมู่เหล่าเพศตรงกันข้ามในคราวใด คนที่มีความละเอียดปราณีตเขาก็ไม่ย่ำยีทำร้าย แต่คนที่หยาบก็จะหวังย่ำยีทำร้าย อย่างนั้น ถ้าคนเกิดมามีรูปโฉมนมพรรณที่ไม่น่าดูเลยไม่พึงปรารถนาเลย คนหยาบก็ไม่คิดจะทำร้าย แต่คนปราณีตก็ยังคิดจะทนุถนอมในความที่เขามีน้ำใจไมตรีที่ดี คิดอย่างนั้น นั้นในความเป็นไปของ สิ่งที่ปรากฏอยู่ในแดนมนุษย์มันมีหลากหลาย มันสามารถจะสอน ให้ผู้ที่ อยากรู้อยากเห็นเนี่ยได้รู้เห็นอะไร มันอุปมาอุปไมยเปรียบเทียบแล้วก็เปรียบเปรยในสิ่งที่เกิดขึ้นให้ใจของผู้ที่มองเห็นเนี่ยเกิดปัญญา ขึ้นได้ โดยไม่ต้องนั่งเข้าสมาธินานๆ เพราะว่าอย่างนี้ นี่เราบอกเพียงแค่ได้มองลงไปในความเป็นของสวยงาม แต่ว่าการมองของสวยงามเนี่ยถ้าเราพอใจปุ๊บสิ่งที่มันเกิดขึ้นในจิตก็คือว่ามันระงับความฟุ้ง ถูกไหมล่ะมันสงบ บางคนชอบน้ำที่มันใสสะอาดมองแล้วก็สงบ บางคนเห็นผ้าที่มันใสมันสีมันสวยสด แล้วมันไม่มีสิ่งเปื้อนจิตก็สงบ เมื่อเราได้ดูภาพพระพุทธรูปถ้าพระพุทธรูปสร้างมาไม่งดงามล่ะ ถึงจะเราจะไม่คิดแบบคนหยาบว่านี่สวยนี่ไม่สวยก็จริงแหละแต่ว่าสิ่งที่ทำให้จิตใจเราสงบไม่สงบมันก็มาจากความที่มันสวยอ่ะ ใช่ไหมล่ะ งั้นคนที่เป็นพระพุทธเจ้ารูปโฉมนมพรรณของพระองค์ก็ไม่สำคัญนะสิ ทำไมสามารถจะดึงใจของคนให้สงบได้ เพราะสุรเสียงก็ยังมีความสำคัญ ที่ทำให้คนนั้นสงบเลย รูปอย่างหนึ่งเสียงอย่างหนึ่ง ยังปรากฏมีความสำคัญกับการดึงใจให้เราสงบได้ถูกไหมแม้แต่เสียงเพลงอ่ะ เสียงเพลงบางเสียงดนตรีบางชิ้นมันก็ทำให้เราสงบได้สำหรับบางคนนะ ที่ชอบฟังเสียง แต่เสียงอึกทึกคึกโครมบางคนก็จะรำคาญ อย่างนั้นแต่บางคนก็อาจจะตื่นเต้นไปกับความอึกทึกครึกโครมของเสียงก็ได้ นั้นความเป็นไปของคนที่ได้อยู่ในดินแดนที่มันหลากหลาย สิ่งหนึ่งที่มันเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งคือว่าความชอบ กับสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบ และสิ่งที่ตัวเองชอบก็จะทำให้อารมณ์ใจสงบเร็วไหม เร็วนั่นคือที่มาของคำว่านิมิต นิมิตเครื่องหมาย เป็นไปเพื่อให้จิตของผู้ที่ได้เห็นเกิดอารมณ์สงบได้เร็ว จึงเป็นกรรมฐานที่ง่ายที่สุดในบรรดากรรมฐานทั้งหมด เพราะว่าอาศัยกฎของความเป็นธรรมดาที่จิต เคยแตะต้องกับสิ่งใดๆแล้วรู้สึกความสงบเกิดขึ้น อย่างนั้น นั้นกสิณก็เร็วแปลว่าสิ่งที่เป็นนิมิตเพ่งไว้เพื่อให้จิตนั้นตั้ง ไม่ให้อารมณ์นั้นมีการเคลื่อน ตัวไปจากที่อื่นได้ง่าย จึงอาศัยกสิณไง อย่างคนสีอาจจะเป็นสีจากใบไม้ก็ได้สีเขียว อาจชอบสีเขียว บางคนก็สีที่เกิดจากแสงสว่างอย่างนี้ก็ชอบ และสีที่เห็นดวงอาทิตย์ขึ้นช่วงเช้ากับช่วงเย็นก็ชอบก็ได้สีแบบสีดินอรุณน่ะ สีดินใช่ไหมล่ะก็เพ่งดินน่ะดินสีอรุณเขาว่างั้น งั้นเวลาเขาเอาดินสีอรุณมาเพ่งก็หมายว่าเพ่งกสิณดินน่ะ แต่ต้องเป็นสีอรุณนะ สีดำ ไม่ใช่ ลักษณะของการเพ่งเพราะเขาบางคนก็จะชอบเวลาพระอาทิตย์ขึ้นช่วงอรุณเนี่ย สีมันอมส้ม ใช่ไหมเหลืองอมส้ม แล้วดินสีอรุณ นั้นที่คุยให้ฟังเป็นนิทานเนี่ย เธอก็ลองเอาไปคิด เองว่า ในเรื่องของนิมิตตั้งเป็นองค์กรรมฐานที่เรียกว่ากสิณเนี่ยมันเกิดจากสิ่งนี้ มันเกิดจากการที่เรามอง เราเห็น และเราได้ยินได้ฟังมันมา แล้วก็เอามันมีเครื่องดึงทำให้ใจของตัวเองนั้นสงบ สงบได้เร็ว เทวดาที่ ท่านชอบดูธรรมชาติอันเกิดจากน้ำเกิดจากสระที่มีดอกไม้ อย่างนี้ ปรากฏไม่ได้ดูเพราะว่ามันงามเพราะในความเป็นสีเป็นสันและรูปลักษณะของมันหรอก แต่มันงามไปโดยความเป็นความสมบูรณ์ของธรรมชาติที่มีทั้งความเสื่อม มีทั้งการเกิดขึ้นในเบื้องต้น มีทั้งการแปรปรวนไปในท่ามกลางมีการสลายตัวไปในที่สิ้นสุดคือในที่ที่เดียวกันมันมีลักษณะให้เห็นทั้งสามประการ โดยไม่ต้องดูทีละอย่างละอย่างละอย่าง ดอกไม้บางดอกมันก็เพิ่งจะปรากฏขึ้นมาในเบื้องต้นท่ามกลางก็มันอย่างนั้นนะท่ามกลางมันก็มีการแปรปรวนเปลี่ยนไป สุดท้ายมันก็ร่วงโรยหลุดลงไปสลายไป ก็มันเป็นเครื่องที่สามารถมองและให้ใจเราหยุด นิ่ง ไม่ต้องมาคิดฟุ้งซ่านในเรื่องอื่นได้ง่าย อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเหตุของความชอบของจิต สมมุติจึงเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ ของไม่จำเป็น เพราะว่าก่อนที่เราจะพบวิมุตติเราก็อาศัยสมมุติเพื่อการดึงให้จิตเราสงบมาก่อน นั้นสิ่งใดที่เราคุ้นเคยเนี่ยเวลาเรานึกถึงเนี่ยมันจึงเป็นของง่ายเนี่ย ง่ายกับความสงบ เอาว่าอย่างนั้นนะ กรรมฐานก็เรียกเป็นกองกรรมฐานที่ง่ายที่สุดกองหนึ่ง ถ้าเธอลองชอบ ก็ลองทำดู ไปนึกดูนะว่าเราชอบอะไรชอบดูแบงค์หรือชอบดูทองคำ อาจจะชอบทุกอย่างนะ เป็นกสิณเนี่ยชอบจังเห็นแล้วสงบทุกที อย่างนั้นนะ แต่บางทีมันก็เหมือนนกอ่ะ เวลานกมันได้บินขึ้นสู่ กลางอากาศเวหาของมันเนี่ยมันเห็นแต่ความเวิ้งว้างว่างเปล่า ถ้าคนคุ้นเคยและชอบเกิดเป็นนก ก็มักจะชอบอยู่ในที่ว่างๆโล่งๆ ที่คับแคบไม่ชอบอยู่ อึดอัด ถ้าเคยเป็นหมูเลยชอบอยู่ที่คับแคบ ใต้เตียง ซอกตู้ ถ้าเคยเป็นงูเป็นอะไรก็ชอบมุดรูเข้าหรือเข้าในเหลือบเข้าอะไรลงไปอย่างนั้น เอ้า มันเป็นความชอบเนี่ยนะ มันก็ต้องอยู่ที่ชอบแล้วก็ว่างกัน เคยเกิดเป็นอะไรบ้างล่ะ เรียกเป็นหลายชนิด แล้วก็ต้องมีชนิดหนึ่งที่ติดใจอ่ะ มันต้องติดใจเรา ถ้าคนชอบสวยเนี่ยมักจะเกิดเป็นนกกระยางขาว ชอบสวยชอบงามชอบแต่งตัวชอบให้สวยพริ้ง อาจจะได้เกิดเป็นนกกระยางสีขาวๆ ฟังนิทานต่อไหมล่ะ ยังไม่ไปไหนเลยอยู่ดอกบัวเนี่ย สี่ดอก จ้ะ เอาสิจ้ะ ได้ เดี๋ยวเคอร์ฟิว <laughs> เอาโมทนาเดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ เอาใครจะกลับก่อนเดี๋ยวปิดเคอร์ฟิวก็เอา ญาตินะเดินทางกลับได้นะจ๊ะ